สามครั้งครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอเคครับ
แยกไปอย่างของด้านนู้นเอียงแล้ววางไว้ข้างๆไปเอาขึ้น
โอเคครับ
ต้นไม้ไผ่เปล่า
ยกขึ้นสี่ครั้งครับ
ส่งมาเลยครับส่งมาเลยครับ เดี๋ยวส่งมาเลยนะครับ มาพี่พี่ตัวแทนมา
<laughs>
บนหยุดก่อนนะครับ
ผู้ไหนเอาถุงส้มนั้นมา ที่ยังไม่ได้วางเดี๋ยวใส่กล่องให้นะ
เออใส่ลังลัง
เพียงเต้าอุ่ยแซงตีเต้าอุ่ยเล่งดีจับสี่สัว โอตีกงไหลตามแม่ง สัวแม่งจุ้ยสิวไหลเขียวเกียง ตีเล่งจิงเจ็บชุกเข้าเอง แห่เล่งปะห้องเจงสีที่ หูมิงแบเรียกกักหมอเว้ง เฮียเสียหกปีหกเสียติ จึงเล่งเหียนสูเจ้าเงียบเซ็งอยู่กิมเหล่งฉิงอางจึงเอา ไล่หัวจือสูงงามนึ่งหงลงปางปางแห้ง
ไอ้อ้อยกระดาษอันนั้นไปเผาตรงนู้น
เมียซื้อเตะตีอ่างสวยเล่น ตรงเอียงหมูเท่าหมูเก่งแจ แต่อู่ไหลบัวยีสูงตัวผู้โอย
เร็ว
ผู้ผู้หลงหัวเสืออยู่เอง เจ๊แจ้งหล่อเท่าหัวจังเด้ โง่แจ้งหงชุงเอี่ยมเอี่ยมแช่ ชุงห่วงหัวหงมงเซ็งหัว ลิบแห่เสียวม่วงโง่แจ้งแซ่ ตัวเข่งตัวซิวตัวผู้นาง
ไอ้ อ้อยไว้ดูไฟหน่อยลูก เดี๋ยวมันลามแล้วเนี่ย
จะตั้งซิวอ้วงเก่งมึงตัง จิกรัวลิบชิวตัวชะข้าง ชิวห่วงหัวโหมงเซ็งหัว จิกตาจิ้วจุยหอนอีตัง จับบัวตัวตั้งตัวหงเตียว เอานี่เกาะตัวเฮียไว้
เอามาขอให้กลับไปรวยๆเออ เอาล่ะโกยเลยโกยเลยตังของอาม่านั่นแหละ
ไล่บัวถือตุ้งน้ำนึ่ง
แล้วส่งให้สิงแสต่อส่งให้สิงแส
เออนั่นแหละตังอาม่านั่นแหละ
จุยบวงนี่
ไม่เป็นไรเหลือไว้หน่อยไม่เป็นไรเอาไว้สิงแสต่อนี่
เอาละเอาเอาใส่ถุงเอาใส่ถุง
ยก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 
ยกขึ้น โอ้ยกินเงินทองเต็มเลย เนี่ยตังอาม่าเนี่ยเออเงินเต็มเลยต้อง
<coughs>
นี่เขาเรียกว่า
รีบโกยเลยเมื่อกี้
ขวัญถุงเอาไปรวยๆงั้นเลย่
พอตีเล ง
เอา
ขวัญถุงเอาไปรวยๆ
ไล่รัวจื้อสูงน้ำนึ่งเทียมฉายเต้ง ตัวแม่งจุ้ยสิวบวงหลีเชียง
มามามาลงเลย
โอบักหงชุงมงเสงใจเทียมเจ คุยหวยกักกล้วยซี่คุยแซ่ ขอหวยคุยไหลกักขอกล้วย ที่เบี้ยไหลกัวจื้อสูงน้ำนึ่งปูกุยสิวเชียงแซง เจ๋งจี้ถะถุงเท้า หกอิ่มไหลกัวดีสูงน้ำนึ่งหกหลกเก้า ต่อต่อจามเองตามเอากุย มึงเท่งหวงใช่ไก่เองเท่า เจ๋งจี้เลาะเหล่งเล่าต่อต่อทุกคงโฮ
มาเปิด
ถึงมา
เอาถุงมา
ถึงเราเกาะไว้ทุกคนเกาะไว้
ต่อไว้
รวยรวย
เอาพูดเลยรวย
รวยรวย
พี่ครับพี่
ทำงาน
รวย รวย รวยแล้วรวย
พี่ครับพี่พี่
จะรวยค่ะ จะเป็นมหาเศรษฐี
รวยกันทุกคนรวยกันทุกคน
รวยรวย
แต่ค้าขายกับทำงานเนี่ยที่
ค้าขาย
งานเจริญรุ่งเรือง โบนัสเยอะๆได้อีกเศรษฐีเป็นแสน
เท่าแก่เรียกเท่าแก่เลยนะ
ตอนนี้
เรียกร้องเท่าแก่เลยนะโบนัสเยอะๆเลย
มีโชคมีลาภถูกหวยกันทุกคน
พี่ครับพี่พี่
รวยรวยรวย
คืนนี้อาม่าไปเข้าฝันนะบอกสามตัวตรงๆหน่อยเถอะ
อาม่าขอเด็ดเด็ดมานะงวด ลอตเตอรี่
พี่พี่
มาทีอย่าวิ่งหนีนะบอก
ตัว
ให้บอสเขาหลบหน่อย
ตัวต้องหกตัวหกตัว หกตัวแบบรางวัลที่หนึ่ง
ไปเลย อันนี้เดี๋ยวกลับ
เดี๋ยวไปแบ่งกัน
เอาซองนี่ให้คนงานครับ เฮียคนงานอยู่นี่ นี่เดี๋ยวกลับไปบ้านแบ่งกันนะครับ
ยังจี้ปังป่วยซัว ไหลบัวจื้อ
ได้แล้ว
เนี่ยไปขายของ